สวัสดีค่ะ พบกับข่าวต้นชั่วโมงเวลา 10 นาฬิกาค่ะ รองโฆษกกองทัพบกชี้แจง คณะรักษาความสงบแห่งชาติ มุ่งหวังคืนความสุขให้คนไทย ขอความร่วมมือประชาชน หลีกเลี่ยงการชุมนุมประท้วงต่อต้าน พันเอกวินไทยสุวารี รองโฆษกกองทัพบกชี้แจงว่า ขอให้ประชาชนทุกภาคส่วน หลีกเลี่ยงการชุมนุมประท้วงต่อต้าน เพราะในขณะนี้กระบวนการประชาธิปไตยทำไม่ได้เป็นปกติ โดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.ไม่ได้มุ่งหวังทำเพื่อประโยชน์ผู้หนึ่งผู้ใด แต่เพื่อคืนความสุขให้คนไทย และนำไปสู่การสร้างความมั่นใจในเสถียรภาพจากต่างประเทศ เพื่อเดินหน้าต่อไป ทั้งนี้ขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่พลเรือน ตำรวจทหารทุกคน ได้อดทนเสียสละ และยอมรับในหลักการการขจัดข้อขัดแย้งของประเทศ ซึ่งอาจมีผลกระทบต่อองค์กรบ้าง อีกทั้งขอให้ผู้ที่ใช้โซเชียลมีเดียในการยุยงปลุกปั่น หยุดการกระทำดังกล่าว เพราะไม่ได้เกิดประโยชน์ รวมทั้งขอให้สื่อลดการวิพากษ์วิจารณ์ทุกฝ่าย โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่อย่างเด็ดขาด ส่วนกรณีนายพันทองแท้ชินวัตร บุตรชายของพันตำรวจโททักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีนั้น เดิมพักอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากได้มีการพูดคุยทำความเข้าใจกัน จึงได้ส่งให้กลับบ้านในกรุงเทพมหานคร ตามที่เจ้าตัวประสงค์ ไปที่ข่าวต่างประเทศกันบ้างค่ะ เกิดแผ่นดินไหว 6.4 ริกเตอร์ นอกชายฝั่งประเทศกรีซ แรงสั่นสะเทือนไปไกลถึงชาติเพื่อนบ้าน เกิดแผ่นดินไหว 6.4 ริกเตอร์ นอกชายฝั่งประเทศกรีซเมื่อวานนี้ แรงสั่นสะเทือนไปไกลถึงตุรกีและบัลแกเรีย ประชาชนในหลายพื้นที่ทางภาคตะวันตกของตุรกี ติดกับทะเลอีเจียน พากันวิ่งหนีออกจากตึกอาคารที่สั่นไหวมาอยู่กลางแจ้ง โดยสำนักงานควบคุมภัยพิบัติของตุรกี รายงานมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 266 คน ซึ่ง 1 คนมีอาการสาหัส ขณะที่หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นระบุว่าประชาชน 30 คนได้รับบาดเจ็บเนื่องจากกระโดดลงมาจากหน้าต่างอพาร์ตเมนต์ แผ่นดินไหวยังรู้สึกได้ในจังหวัดอันตันยา ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของตุรกี ส่วนที่บัลแกเรียไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บ ทั้งนี้ตุรกีประสบแผ่นดินไหวบ่อยครั้ง เนื่องจากตั้งอยู่บนรอยเลื่อนแผ่นเปลือกโลกที่ไขว้กัน โดยแผ่นดินไหว 7.2 ริกเตอร์เมื่อเดือนตุลาคม 2554 ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 600 คน และแผ่นดินไหวใหญ่ 2 ครั้งเมื่อปี 2542 มีผู้เสียชีวิตถึงกว่า 20,000 คน และทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมง 10 นาฬิกาค่ะ กลับมาพบกับข่าวที่น่าสนใจได้ใหม่ในเวลา 11 นาฬิกาค่ะ สวัสดีค่ะ